ฮัลโหล ฮัลโหล โย เย่ สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะมาวอยเรื่องของงานถักงานฝีมือนะคะ ก็จากคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าใครได้ติดตามก็คงจะรู้กันว่าขวัญได้ถักหนอนน้อยตะมุตะมิไปนั่นเอง แน่นอนค่ะ หนอนน้อยเติบโตขึ้นนะคะ ก็จะเป็นมวลผีเสื้อนะคะ ก็วันนี้อย่างที่เห็นกันนะคะ ผีเสื้อดอกไม้อันนะว่ากันไป ก่อนที่จะไปชมผีเสื้อกันนะคะ ก็ฝากกดติดตามสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ พร้อมกันแล้ว ไปไปดูวิธีการถักผีเสื้อกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือถักผีเสื้อกันนะคะ ก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ เช่นเคยค่ะ เราก็จะใช้เศษไหมที่เรามีอยู่นะคะ ขอให้เป็นขนาดสีเดียวกัน เอ้ย ไซส์เดียวกัน แม่พูดผิด สีก็แล้วแต่ตามใจชอบกันเลยนะคะ สีที่เห็นนะตรงนี้นะคะ ก็เป็นขนาดไหมพรมสี่พลายนะคะ หัวเข็มนะคะ ขวัญขอใช้เป็นเบอร์สามทับศูนย์นะคะ ก็จะค่อนข้างแน่นกันนิดหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็จะมีกรรไกรใยโพลีพวงกุญแจ แล้วก็ตาลูกปัดนะคะ ขนาดสี่มิลนั่นเองนะคะ อ่ะ กระโดดลงมาแล้ว นี่จ้า ผีเสื้อตัวนี้นะคะ หน้าตาคุ้นๆใช่ไหมคะ จ้า หนอนน้อยของเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้เขาโตแล้ว โอเค วัสดุอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างก็ไปลงมือถักกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มกันในส่วนหัวกันเลยนะคะ ก็ขวัญขอใช้ไหมสีไม่เหมือนกันบ้างก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปนะคะ มันคือการทำ sample นะคะ โอเค เราจะเริ่มจากหัวของตัวผีเสื้อกันเลย ใช้หัวเข็มขนาดสามทับศูนย์นะคะ คล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ ลักษณะแบบนี้ จากนั้นแล้วนะคะ ก็เกี่ยวไหมพาดขึ้นมา อันนี้จะออกเป็นชมพูเกือบขาวนะคะ ขึ้นโซ่หนึ่งเพื่อเป็นหลักเริ่มต้น จากนั้นจิ้มลงไปในห่วงให้ได้สองห่วงบนไม้แบบนี้ จากนั้นแล้วตวัดลูดผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ดึงลูดเลยค่ะ ดึงให้เขาชิดติดกันนะคะ จากนั้นแล้วเราก็มาจบสี่กัน นับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นับให้ชัวร์ก่อนนะคะ แล้วเราก็ เริ่มต่อเลยค่ะ ปึ๊บ ตวัดรูดผ่านเกี่ยวออกให้หมดนะคะ แล้วรูดผ่านออกให้หมดเลย นะ โอเค เราได้ละแถวที่หนึ่งนะคะ มากันในแถวที่สอง เราจะทำการขยายในลักษณะของจำนวนสุคูณแม่หก หรือการขยายในลักษณะของเท่าตัวนั่นเอง โอเค ขึ้นโซ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลักเริ่มต้นในแถวที่สอง ขึ้นโซ่ตรงไหนเราจะถัก x กันตรงนั้น จากนั้นแล้วนะคะ ก็เกี่ยวรูดผ่านขึ้นมาได้สองห่วง เหมือนเดิมค่ะ เราถักตัว x นะคะ เหมือนเดิม รูดผ่านครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองเราจิ้มลงหน้าหลักเดิม หรือการถักตัว V นั่นเองนะคะ เราจะถักแบบนี้ อ่ะ เนี่ย หนึ่ง V ละ เราจะถักไปทั้งหมด หก V ค่ะ นะคะ หรือการถักซ้ำในหลักเดียวกันสองครั้งนะคะ หกรอบนั่นเอง นะ ก็เท่ากับว่าหลักนี้เราจะได้สิบสอง จริงไหมก็เดี๋ยวลองนับดูกันนะคะ แล้วก็จิ้มซ้ำลงที่เดิม ปื๊ด รูดผ่านนะคะ อ่ะ ถ้าทำเร็วไปอะไรไปนะคะ ก็ ตัวด้านล่างนะคะ ของจอวิดีโอตรงเนี้ย แถวๆเนี้ย เขาก็จะมีตัวฟันเฟืองอยู่นะคะ เราก็ปรับช้าปรับเร็วได้ตามแต่ผู้ดูเลยค่ะว่าอยากจะให้สปีดหรืออยากจะให้ เอื่อยเฉื่อยนะคะ มาในแถวที่สามกันนะคะ แถวที่สามเราก็จะเพิ่ม นะคะ โดยการถัก หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี โอเค ขึ้นโซ่เริ่มต้นจากนั้นแล้วเราก็มาถักใน x ตัวแรกกันเลยนะคะ x ตัวที่หนึ่ง x ตัวที่สองในหลักที่สอง แล้วก็ซ้ำลงณจุดเดิมก็คือการถัก เอ็กซ์ วี นั่นเองนะคะ ก็เท่ากับหนึ่งรอบ หนึ่งช่วงเขานะคะ ก็ถักไป เอ็กซ์ วี หก ครั้งค่ะ จิ้มลงไปเกี่ยวไหมลูดผ่านขึ้นมาปืด นะคะ ถ้าใครได้ดูตัวหนอนนะคะ ที่ขวัญได้เอ่อทำคลิปไปนะคะ ก็ นะ อันเดียวกันเลยค่ะ เริ่มต้นแบบเดียวกัน เลยนะคะ ขึ้นหัวกลมๆขึ้นมาก่อน หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี ค่ะ อุ้ย ถ้าขวัญทำหลุดนอกเฟรมไปบ้างอะไรบ้างก็ ขออภัยด้วยนะคะ บางครั้งก็อย่างที่เอ่อแจ้งไปหลายคลิปแหละ เราเผลอมองที่ตัวชิ้นงานนะคะ ไม่ได้มองที่ตัวกล้องเนาะ กล้องมือถือน่ะค่ะ นะ ก็โอกาสผิดพลาด มีสูง หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี โอเค เวลานับแถวนะคะ นับตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม โอเค จากนั้นเราก็จิ้มลงที่หลักแรกเลย หลักแรกอาจจะมีจมลงไปบ้างนะคะ เพราะว่าแรงเมื่อกี้ ที่เราดึง โอเค เกี่ยวแล้วดึงค่ะ ห่วงเขาก็จะชิดติดกันนะคะ มันก็จะไม่เห็นรอยต่อนั่นเอง โอเค จากนั้นรีบขึ้นโซ่ค่ะ ทีนี้เราก็มาในถึงแถวที่สี่เราก็ถักรอบเลย นะคะ อย่าลืมค่ะ ขึ้นโซ่ตรงไหนถัก X ตรงนั้นเลยนะคะ เราจะได้ไม่เบี้ยวนั่นเอง แถวจะได้ไม่เบี้ยวนะคะ เราก็จะเห็นรอยต่อความแตกต่างระหว่างแถวที่สามและแถวที่สี่กัน ชัดเจน แต่ถ้าใครไม่มั่นใจนะคะ ตัวช่วยของเราก็คือตัวเข็มกลัดมาร์กนั่นเอง โอเค ในแถวที่สี่เราก็ถักไปเลยค่ะ ทุกหลักเป็นปกติไม่เพิ่มไม่ลดนะคะ นับหลักกันด้วยนะจ๊ะ ถ้าไม่นับ โอกาสพลาดสุ่มเสี่ยงมีสูงจ้า จะเห็นว่าถ้าเราคั่นลายนะคะ ก็คือการถักเป็นปกติเลยหนึ่งแถว จะสังเกตว่าเขาจะเริ่มงุ้มนะคะ โค้งขึ้นนั่นเอง โอเค แต่ก็ไม่โค้งมากเนอะ จะออกแนวเหมือน เอ่อ ทรงกลมแบบแป้นนั่นเองนะคะ โอเค มาในแถวที่ห้านะคะ เราก็จะถัก สอง เอ็กซ์ วี ค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ โอเค แล้วเราก็ใส่ตัว V ในหลักที่สามนะคะ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง วี ไปหกครั้งเลยค่ะ ต่อไปแถวที่หก เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ เราก็ถักเป็นปกติ ไม่เพิ่มไม่ลดใดๆเลยนะคะ ก็ขออนุญาตสปีดกันนิดนึงนะคะ ก็ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นขวัญถักกันบ้างแล้ว แต่ถ้าใครที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ก็ ปรับให้เป็น slow motion ได้นะคะ อ่ะ อันนี้ slow ให้ดูละ จิ้มลง เกี่ยว ปึ๊บ ได้สองห่วงตวัดลูดผ่าน จิ้มลง จิ้ม เกี่ยว งัดขึ้น จิ้มลง เกี่ยว โอเค แล้วก็ จิ้มเต็มสันเปีย รูดผ่านให้หมด โอเค ก็ได้แถวที่แปดแล้ว ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมาร์กนะเองนะคะ หรือนับแถว เราจะได้ไม่ต้องเริ่มต้นตรงตรงจุดเริ่มต้นเนาะ หก เจ็ด แปด มาในแถวที่เก้านะคะ เมื่อครู่นี้เราถักตรงนี้ไปเป็น สอง เอ็กซ์ วี เนาะ อันนี้เราก็จะถักเป็น สอง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ โอเค เราได้มา สอง เอ็กซ์ แล้วนะคะ ทีนี้มาดู A ในแบบฉบับของขวัญ โดยมากของคนทั่วไปก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ จิ้มออกมาสองหลัก ให้ได้สามห่วงแบบนี้ จากนั้นแล้วก็ตวัดรูดผ่าน นี่คือ A ของคนทั่วไปนะคะ แต่ทีนี้ว่าถามว่าทำได้ไหม ได้ แต่งานเขาจะเป็นรอยจีบนะคะ จีบม้วนแบบนี้นะจ๊ะ แต่เราไม่ค่ะ ในสไตล์ของขวัญนะ ของขวัญก็จะเกี่ยวเส้นหน้าหนึ่งหลัก เกี่ยวเส้นหน้าอีกหนึ่งหลักนะคะ เหมือนตอนที่เมื่อกี้เราทำแต่เราทำแค่เส้นเดียวนะคะ จากนั้นตวัดรูดผ่านครั้งที่หนึ่ง ตวัดรูดผ่านครั้งที่สอง แล้วก็ สอง เอ ค่ะ หนึ่ง สอง มาดูอีกทีนะคะ ถัก A สันเปียเขาจะมีเส้นหน้าแล้วก็เส้นหลังกล้องอาจจะมีเบลอบ้าง อ่ะ โอเค ยอมปรับให้ละ เราก็ถักนะคะ เส้นหน้าครั้งหนึ่ง เส้นหน้าครั้งที่สอง จากนั้นแล้วลูดผ่านค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ลูดผ่านครั้งที่สอง เราก็จะได้ A แบบเนียนๆไป โอเค เราถัก สอง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง เอ รอบเลยนะคะ ให้ได้หกครั้ง เราก็จะได้ลักษณะหัวเห็ด เอ้ย หัวผึ้งนะคะ แต่รูปทรงก็จะออกเป็นๆมนๆแบบนี้นะคะ โอเค หัวเห็ดไม่ใช่หัวผึ้ง หัวผึ้งนะคะ อ่ะ ที่ขวัญเรียกหัวเห็ดเพราะว่ามันดูคล้ายๆ เอ่อ เห็ดนั่นเอง เห็ดที่เราทำกับข้าวกินกันนะจ๊ะ อ่ะ มาในแถวถัดมานะคะ ก็อยู่ในแถวที่สิบแล้ว แถวที่สิบเราจะทำการลดแบบฮวบฮาบกันเลย นั่นก็คือเราจะถัก A กันทุกหลักเลยค่ะ นะคะ งงไหม ไม่งงเนอะ เมื่อกี้เราถัก สอง เอ็กซ์ เอ เนอะ สอง เอ็กซ์ เอ นะคะ หกครั้งเท่ากับเราจะได้ทั้งหมด สิบแปด นะคะ ทีนี้เราจะถัก A ทุกหลักก็คือ ก็จาก สิบแปด ก็จะพรวบเหลือ เก้า นะ จริงไหมก็เดี๋ยวเราก็ลองไปทำกันดู เหมือนเดิมค่ะ เกี่ยวเส้นหน้าออกมาสองเส้นแบบนี้ ตวัดรูดครั้งที่หนึ่ง ตวัดรูดครั้งที่สอง นะคะ ก็ทำไปรอบเลย อ้อ อย่าลืมใส่ใยกันด้วยนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ใยนะคะ เพราะเดี๋ยวพอถึงคอช่วงคอดขอดเขาแล้วเนี่ยเราจะใส่ใยกันลำบากนะคะโอเค ตอนนี้ขวัญไม่ได้ใส่ใยนะคะ เพราะว่าเป็นตัว sample ให้ดูนะคะ โอเค เรา เก้า เอ็กซ์ เรียบร้อยแล้วนะคะ สองแถวนะ แล้วก็เกิดคอเขาขึ้นมา ต่อไปเราก็จะมาทำตัวกันนะคะ ตัวของเขาก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ใส่ V ไปให้ครบทุกหลักเลยนะคะ V ก็คือการถักซ้ำนะหลักเดียวกัน สองครั้งนั่นเองนะคะ โอเค หวังว่าคงไม่งงกันนะคะ ใครงงยังไงก็เขียนคอมเมนต์สอบถามกันใต้ล่างคลิปวิดีโอได้จ้า หนึ่ง อันนี้ขึ้นโซ่ โอเค หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ x ห้า x หก x เจ็ด x โอเค เราได้ เจ็ด x แล้วนะคะ x ที่แปด เราจะใส่ v งงกันไหม ไม่งงนะ ก็เก้าหารสองนะ ก็เท่ากับว่า เออ ขอโทษที สิบแปด หารสองก็เท่ากับเก้าใช่ไหมคะ เราก็ถัก แปด x ค่ะ แปด x v นะคะ ไปแล้วจ้า โอเค แปด x v ไปสองครั้งนะคะ ก็อย่าลืมนับกันด้วยนะ เดี๋ยวจะเออเหลอเหมือนเมื่อครู่นี้กันนะคะ แปด x v นะคะ สองครั้ง แล้วก็ตัวที่แปด จากนั้นแล้วก็ใส่ v นะคะ ในหลักที่เก้านั่นเอง ซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะ หลักเดิม ก็อาจจะมีเบลอบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ คือขวัญกลัวมองไม่เห็นขวัญก็เลยซูมนั่นเอง พอซูมแล้วลักษณะกล้องเป็นแบบอ่ะ เราจะได้เหมือนหัวไหล่ จริงๆต้องใส่ใหญ่นะคะ ต้องใส่ใหญ่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยนะ อันนี้คือ sample ให้ดูนะคะ ซึ่งในตำแหน่งของแถวเมื่อครู่เนี้ย ใครจะสลับสีก็ได้นะคะ อ่ะนะ ว่ากันไปจ้า อ่ะ จากนั้นแล้วนะคะ เราก็มาเมื่อกี้ แปด เอ็กซ์ วี ต่อไปเราจะถัก เก้า เอ็กซ์ วี ค่ะ ไม่งงเนอะ สอง เอาละค่ะ หลุด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า แล้วก็ใส่ตัว V นั่นเอง ที่ดังเอียดอาร์ตอย่างเงี้ย เพราะว่าเกิดจากแรงเสียดสีนะคะ เราถักมาแน่นอนค่ะ มือเราต้องมีเหงื่อมีอะไร ถ้าเกิดเราถัก เอ่อ ตัวที่เขาเป็นสีขาวก็แนะนำล้างมือกันบ่อยๆ นิดนึงนะคะ อ่ะ ก็เกิดจากการเสียดสีและอีกอย่างหนึ่ง ไหมที่ขวัญใช้ในวิดีโอเนี่ย มันเป็นขนาดสี่ไพร่นะคะ แล้วเราใช้หัวเข็มขนาดสามไพร่นะคะ ก็จะเกิดอาการแบบฟิตกันนิดนึงนะคะ อ่ะ อ่ะ โอเค เราทำ เก้า เอ็กซ์ วี ไปสองครั้งค่ะมาถึงตรงนี้เนี่ยนะคะ เราเมื่อครู่นี้เราค้างกันไว้คือตรงแถวที่เราขยายช่วงหัวไหล่เนาะ ช่วงหัวไหล่ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ เอิ่ม แถวที่สิบสี่ สิบห้านะคะ พอมาสิบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ อันนี้เรา มันจะเป็นช่วงลำตัวละนะคะ ตัวกลมๆตรงนี้ใครอยากจะให้มีความยาวเราก็เพิ่มจำนวนแถวขึ้นมาได้นะคะ แต่ถ้าใครจะต้องการแบบ slope แบบยอดแหลมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ถ้าใครต้องการให้เขา slope แบบฟุบลงมาแหลมๆอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เกินสามแถวนะคะ กำลังสวยนะ สองถึงสามแถวแล้วแต่เลยค่ะ ว่าใครอยากจะได้ตัวเล็กตัวใหญ่ยังไงนะคะ อ่ะ โอเค เราก็ลดส่วนสีตรงนี้เนี่ย คืออย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ ว่าเราใช้เศษไหม เพราะฉะนั้นเราก็สลับสีตามใจชอบได้เลย แต่ถ้าใครไม่จะสลับนะคะ ไม่ ไม่สลับเลยก็ได้นะ แล้วแต่ค่ะ หรือใครมีไหมสีเหลือบอยู่แล้วที่อยู่ในโทนใกล้เคียงกับตัวส่วนหัว ก็เอามาใช้ได้นะจ๊ะ คลิปนี้จะเป็นการใช้เศษไหมนะคะ อ่ะโอเคเราก็ถักไปเลยค่ะนะคะสองหรือสามแถวนะแล้วแต่เราค่ะถักเป็นปกตินะคะไม่เพิ่มไม่ลดใดๆเลยก็ถ้านับแล้วก็จะอยู่ประมาณยี่สิบสองหลักจริงไหมก็ลองนับกันดูจ้านะคะโอเคแถวที่สิบ สิบเก้านะคะขวัญถักมา สาม เอ็กซ์ แล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาใส่ A สาม เอ็กซ์ เอ กันนะคะปึ๊บ หนึ่ง สอง สามแล้วก็ใส่ A นะคะเราจะทำการลดส่วนลดนี้เองแต่เราจะไม่ลดแบบเหมือนเราลดทุกครั้งที่เราลดทั่วภาพเนอะเราก็จะลด สาม เอ็กซ์ เอ นะคะถักไป สองถึงสาม แถวเราก็ค่อยมา สอง เอ็กซ์ เอ สองถึงสาม แถวก็จะถักเป็นปกติไปนะคะไม่เพิ่มไม่ลดนะพอถัดมาก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ ก็ถักเป็นปกติไปนะคะแล้วสุดท้ายตรงตำแหน่งนี้เราเรารวบเลยเราเราไม่มาถักเออ เอ็กซ์ เอ พักเออไม่ได้ถักมาเป็นปกตินะคะพอเราถัก เอ็กซ์ เอ เสร็จแล้วเราก็ถักรวบเลยนะคะเขาก็จะเป็นติ่งอะไรประมาณนี้นะคะมาละค่ะผึ้งสองตัวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผีเสื้อนะถ้าขวัญพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็อย่าถือสากันแล้วกันนะจ๊ะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้โอเคเห็นหนวดนะคะเราจะไปทำหนวดค่ะหนวดนะคะเออบางคนจะเรียกเขานะแต่ขวัญมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะน่าจะเป็นหนวดนะหรือเปล่ายังไงใครก็รู้ข้อมูลตรงนี้ก็เขียนคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังกันนิด
เราก็เริ่มต้นหนวดจากการคล้องห่วงเป็นวงกลมนะคะเหมือนเดิมจากนั้นเราก็ยังคงใช้หัวเข็มเบอร์ สามทับศูนย์ เช่นเคยค่ะเกี่ยวขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะเราก็ถักโซ่นั่นเองนะคะจับไว้นะอย่าให้ปลายไหมเขาเรื่องหลุดจิ้มเข้าไปในห่วงแบบนี้เลยนะคะอ่ะหลุดหลุดอีกทีหนึ่งอึ๊บถัก X เหมือนเดิมค่ะหนึ่งจิ้มลงไปในห่วงลูดขึ้นมาสองสามสี่โอเคหนึ่งสองสามสี่แล้วนับเสร็จแล้วนะคะดึงเลยค่ะเราจะใส่ สี่ เอ็กซ์ นั่นเองหนวดเราจะทำแบบเดียวกับตอนที่เราถักตัวหนอนเลยนะคะอ่ะอาจจะมีปรับเล็กปรับอะไรบ้างนะคะแล้วแต่น้ำหนักมือแต่ละคนด้วยแหละนะอ่ะโอเคแล้วก็จบรูดผ่านขึ้นโซ่เป็นหลักเริ่มต้นแถวใหม่นะคะจากนั้นแล้วก็หลักแรกของเรานะคะถัก X เป็นปกติจ้ะนะคะการถักเป็นปกติก็คือหลักเดียวนั่นเองตัวเดียวมาในหลักที่สองนะคะเราก็มาใส่ตัว V อย่าพยายามดึงแน่นมากนะคะเดี๋ยวมันจะเจ็บมือตอนที่เราถักนั่นเองนะคะโอเคเราทำซ้ำแบบนี้สองครั้งค่ะ เอ็กซ์ วี นะคะก็เท่ากับว่าเราได้หกหลักจริงไหมก็อุ๊ยในแถวที่สามนะคะเราก็ไปถักเป็นปกติเลยค่ะหกหลักนะคะไม่เพิ่มไม่ลดอู้แหมพอดีพอดีจริงค่ะไหมหมดแถวพอดีเลยนะคะโอเคในแถวที่สามนะคะเราได้หกแล้วนะคะอันนี้ sample นะอย่าเพิ่งซีเรียสนะคะอ่ะขวัญขอตวัดไหมก่อนให้จบตัว x ก่อนนะคะตัวที่หกพอดีมันหมดพอดีเลย เกี่ยวไม่เต็มเส้นนะคะ เกิดอาการรูดไม่ไปนั่นเอง ไหนๆแล้วเราก็มาดูการเปลี่ยนสีไหมกันค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นขวัญเปลี่ยนสีไหมนะคะ อันนี้ยังไม่จบสีนะคะ รอห่อนั่นเอง เราล้วงเอาสีใหม่ขึ้นมาเลยจ้า นี่คือการเปลี่ยนสีใหม่นะคะ จากนั้นรีบขึ้นโซ่นะคะ ดึงค่ะ ดึงทั้งสีใหม่สีใหม่และสีเก่านะคะ ก็ขมวดนะ คือถ้าชิ้นงานมันเล็กแบบนี้ใช้ปลายกรรไกรช่วยดุลเขานะคะ ให้เขาเป็นทรงขึ้นมา อ่ะ จากนั้นแล้วนะคะ มาในแถวที่ เอ่อ แถวที่ห้านะคะ เราจะทำการ หนึ่ง เอ็กซ์ ค่ะ เหมือนเมื่อครู่นี้ที่เราเริ่มต้น แล้วก็ ถัก A นะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง A เหมือนเดิมค่ะ A เป็นคงเป็น A แบบเดิมนะคะ ทำสองครั้ง ดูอีกทีนะ ถัก X ปึ๊บ รูดผ่านขึ้นมา จากนั้นแล้วก็ ใส่ A อีกตัวหนึ่ง พยายามให้เต็มเส้นนิดนึงนะคะ ถ้าไม่เต็มเส้นยอมเสียเวลาถอยออกเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะถักไม่ไปนะ เหมือนเมื่อครู่นี้ที่ขวัญพยายามดึงแล้ว มันไม่ขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ ปึ๊บ เนี่ย ต่างสีเราจะเห็นชัดเลยนะ แล้วก็รูด โอเค จากนั้นแล้วใครจะใส่ใยลงไปนิดนึงเพื่อให้เขาเป็นทรงแข็งก็ได้นะ แต่ถ้ารู้สึกว่ามัน มันดูตูมไปดูใหญ่ไปอะนะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ สองถึงสามแถวนะ เราก็ถักเป็นปกติ คือใครอยากให้เขาเขาสั้นๆไม่ยาวมากก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากให้ยาวเขานิดนึง สามแถวขึ้นไปนะคะ สามถึงสี่แถวก็กำลังสวยนะคะ ก็อันนี้เราก็ถักเลยค่ะ นะคะ ก็จะเท่ากับว่าเราก็จะเหลือทั้งหมด สี่ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ นะคะ จริงไหมเหมือนตอนที่เราจุดเริ่มต้นหรือเปล่านะ ก็ลองไปนับกันดูค่ะ อย่าลืมทำสองชิ้นนะจ๊ะ โอเค กลมๆแบบนี้คืออะไร ก็คือปีกของผีเสื้อเรานั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มลงมือถักนะคะ ปีกของผีเสื้อ จะบอกก่อนว่าแพทบนกับแพทล่างแตกต่างกันแค่จำนวนหลักขึ้นต้นนะคะ ที่เหลือถักเหมือนกันนะ อ่ะ โอเค วับ มาตรงนี้ก่อน มูฟมาก่อน อ่ะ คล้องห่วงเป็นวงกลมเลยจ้า นะคะ ยังคงใช้หัวเข็มเบอร์เดิม ตัวผึ้งทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนไหน เราใช้หัวเข็มเบอร์เดิมค่ะ สามทับศูนย์ ขึ้นโซ่เสร็จแล้ว หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ สิบ ผีเสื้อนะคะ มันจะมีปีกบนกับปีกล่างนะคะ โอเค เราก็ทำปีกบนโดยการถัก สิบ เอ็กซ์ ค่ะ จากนั้นแล้วก็จืดจบ C ค่ะ รูดผ่านเลยค่ะ จบ C นะคะ จากนั้นแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็ <coughs> ติดคอกันเล็กน้อย แล้วเราก็ใส่ V เลยนะคะ ให้ครบทุกหลักนะคะ ในแถวที่สามนะคะ เราก็ถักเป็นปกติเลยค่ะ ไม่เพิ่มไม่ลดนะคะ ก็ลองนับกันดูค่ะว่าแถวนี้เราจะได้ทั้งหมด ยี่สิบ หลักไหมนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบ หก สิบ เจ็ด สิบ แปด โอเค ก็ได้ ยี่สิบ หลักนะคะ มาในแถวที่สี่กันแล้วนะคะ แถวที่สี่เราก็ขึ้นโซ่เสร็จเรียบร้อย หลักแรกเราถัก x มาในหลักที่สองเราก็จะใส่ v นะคะ ก็ทำ หนึ่ง x หนึ่ง v นะคะ x v เนี่ยรอบไปเลยนะคะ ก็เท่ากับ สิบ ครั้ง ก็เท่ากับ สามสิบ จริงไหมก็ต้องนับกันดูค่ะ โอเค ปีกบนเราก็จะได้ สองชิ้นนะคะ ตอนนี้ เราก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ ก็เหลือปลายไหมให้ยาวนิดนึง เพราะเดี๋ยวเราจะทำการพับครึ่งเขานั่นเอง โอเค ทีนี้เรามาดูปีกล่างกันนะคะ ปีกล่างวัด เหมือนกับปีกบนเลยนะคะ ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ว่า จุดเริ่มต้นเราไม่ได้ถัก สิบ เอ็กซ์ แต่เราถัก แปด เอ็กซ์ ค่ะ เพราะฉะนั้นแถวที่สองนะคะ แปด สอง ก็เท่ากับ สิบหก นะ แถวที่สามก็คงเป็น สิบหก แถวที่สี่นะคะ เราก็ เอ็กซ์ วี เหมือนกันค่ะ เพียงแต่มันก็ไม่ได้ สามสิบ นะ มันก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ จริงไหมก็ต้องนับกันดูนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะมาพับครึ่งกันนะคะ ปัญหาหลายคนที่จะเจอกันก็คือการพับครึ่งแล้วมันไม่ตรงรูปตรงรอยนั่นเองนะคะ วิธีการก็คือเราพับเราจับทรงเขาค่ะนะคะ จับ ให้ตัวที่เราจบท้ายเนี่ยอยู่ขอบให้ได้มากที่สุดนะคะ อึด จากนั้นแล้ว เรา จิ้ม เส้นเดียว นะคะ ของฝั่งหนึ่ง แล้วก็ มาหาอีกฝั่งหนึ่ง แบบนี้นะคะ ให้เกิดเป็นสอง หนึ่ง สอง สองห่วงแบบนี้ แล้วตวัดขึ้นมา ถัก x ค่ะ ไม่ได้ถัก c นะคะ ถัก x มาอีกฝั่งหนึ่ง ตรงหน้าเราเกี่ยวเส้นหน้า อีกฝั่งหนึ่งเกี่ยวเส้นหลัง ไม่งงกันนะคะ แล้วก็หลักที่ สิบ หลักที่สิบเอ็ด เกี่ยวเส้นหน้าเหมือนเดิมค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็เกี่ยวเส้นหลัง เราจะไม่แทงเต็มสันเปียเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนาเกินไปนะคะ ก็จะถักเป็นลักษณะนี้ ถ้าเราถักถูกไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดตรงนี้ สิบสอง หลัก นะคะ เหมือนกันค่ะ ตรงนี้เราถัก สามสิบ ใช่ไหมคะ พอเราพับครึ่งตรงนี้เราก็จะต้องได้ สิบห้า หลัก จริงไหมก็นับดูค่ะ
โอเคค่ะ ก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผีเสื้อของเรานะคะ ผู้หญิงเขาก็จะดูสดใสนะคะ สีสันนะคะ ก็ตามแต่นะ ตัวใหญ่นิดนึงนะคะ ส่วนผู้ชายเขาก็จะดูตัวเล็กนิดนึงนะคะ สีก็จะดูเรียบๆหน่อย อ่ะ ว่ากันไปตามจินตนาการจ้า แต่จริงๆแล้วก็คือเพชรเดียวกันแหละจ้ะนะคะ แตกต่างกันตรงที่ว่าขวัญอาจจะน้ำหนักมือในบางช่วงนะคะ อารมณ์ร้อนก็อาจจะดึงแรงกันนิดนึง อารมณ์เย็นๆก็อาจจะแบบว่าผ่อนคลายสบายนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ น้ำหนักมือนะคะ ฝีเข็มมีผลทุกอย่างค่ะอ่ะค่ะ
ก็เป็นตัวอย่างให้ดูกัน นี่ก็ถือว่าเป็น sample นะจ๊ะสำหรับใครที่อยากจะถักผีเสื้อนะคะ ถ้าดูแล้วชอบก็ฝากกดแชร์นะคะ หรือกดไลค์นะคะอ๋อที่สำคัญฝากกด subscribe และเปิดตัวกระดิ่งนะคะ สั่นกระดิ่งกันด้วย เวลาที่ขวัญมีวิดีโอใหม่ๆจะได้อัปเดตวิดีโอก็ได้ตลอดตลอดนะคะ ส่วนวันนี้นะคะผีเสื้อนะคะ ผู้ชายผู้หญิงผีเสื้อคู่รักคู่นี้ก็คงต้องไปกันก่อน ขอบคุณค่ะที่ติดตาม โอเค ส่วนคลิปหน้าจะเป็นงานตัวไหน อย่าลืมนะคะ ติดตามกันด้วย วันนี้ไปกันก่อนค่ะ บาย